ขอกราบนอบน้อมคุณพระรัตนตรัย พระพุทธยอดฟ้าจุฬามณีศรีอริยะ พุทธะเปิดโลกกรรมบันดาล บรมครูพระกรรมฐาน และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระสุวัฒน์ สุวัฒโน หลวงพ่อดี แล้วก็พ่อบัวผันเมตไตรนะคะ พระอรหันติบาล และก็สาธุญาติธรรมทุกท่านนะคะ ชื่อพรวรินทร์ บุรีขันธ์ หรือสามเณรดวงใจค่ะ วันนี้อยากมาแชร์วิธีปฏิบัติดับทุกข์กายทุกข์ใจ ของธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อดีนะคะ ว่าเราปฏิบัติฟอกลมให้เกิดพลังงาน พลังงานจักรเชื่อมร้อยจักรวาล อันนั้นมันยาวเนาะ คือว่าฟอกลมปฏิบัติยังไงให้คลายทุกข์กายและก็ทุกข์ใจค่ะ อันดับแรกก็คือมีจิตที่นอบน้อมคุณพระรัตนตรัย พระพุทธยอดฟ้าที่เณรกล่าวมาเมื่อกี้ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ น้อมขอเบิกบุญท่าน ให้เรามาคลายทุกข์กายหรือว่าทุกข์ใจ ณ เวลานั้น ณ โลกนั้น ณ เหตุการณ์นั้นที่เราเป็นทุกข์อยู่ ที่เราป่วยอยู่อะไรแบบเนี้ย ก็ขอน้อมเบิกบุญท่าน เพราะว่าพ่อดีแนะนำเสมอนะคะว่าให้เราเบิกบุญท่านก่อน เพราะว่าบางครั้งบุญบารมีเรามันไม่พออะค่ะ บางทีการน้อมท่านมามันจะไว เหมือนเรามีครูบาอาจารย์นำทาง แล้วก็พอน้อมท่านเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็นึกถึงกรรมเนาะ ที่เราป่วยเนี่ย ที่เราป่วยทุกข์กายทุกข์ใจนั่นก็คือวิบากกรรมที่เราสร้างมา ที่ทำให้เราป่วยเราเนี่ย เราก็นึกถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยทำเขา ที่เราทำเขา เรามีจิตที่อ่อนน้อมที่อยากจะปฏิบัติเพื่อส่งบุญถึงเขา แต่เราก็ต้องบอกกล่าวแล้วก็น้อมเขาก่อนที่จะปฏิบัตินะคะ อันดับแรกเราก็จะขัดเพชรค่ะ ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลเรา วิธีปฏิบัติจริงๆ ก็คือขัดเพชร ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา มือก็จะประสานกันอย่างนี้ ให้นิ้วโป้งมือนี้ชนกัน ก็สูตรเณรนะคะ เราป่วยกายป่วยใจเนี่ย จิตเราจะหม่นเนาะ หม่นจากการที่เราเวทนาทางกายทางใจอยู่ จิตเณรมันจะเป็นคนที่คิดมาก มันวุ่น จิตจะไม่ค่อยว่าง ก่อนที่จะฟอกลม เณรก็จะเหมือน เหมือนแกล้งเบิกบาน แกล้งมีความสุข เอาจิตตัวเองอะ ไปนึกถึงอะไรก็ได้ที่มันเบิกบานมันเพลิน หรือจะ ร้องเอาจิตตัวเองอะทำเป็นร้องรำทำเพลงอยู่ข้างในอะในจิตตัวเองบิ้วอารมณ์ตัวเองว่ามีความสุขอะที่จริงตอนนั้นอะไม่สุขเลย กำลังป่วยเนาะคนกำลังป่วยมันเวทนาจิตมันก็ไปอยู่กับเวทนา ไอ้คิดมากอะไรนะมันก็ยังไปอยู่กับความคิดอยู่ไง ก็เลยบิ้วอารมณ์ตัวเองอะ ให้ทำเป็นเบิกบานมาก่อนที่จะฟอกลม ก็ได้ ก็ทำพอจิตเราเบิกบานเมื่อไหร่เราก็เริ่มดึงลม คือตอนแรกนี้จะช้าก่อน จะลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงช้า พอจิต พอเราเดินลมได้แล้วต้องเดินลมให้มีเสียงนะคะเสียงออก แล้วเราเอาจิตเอาหัวใจเราเนี่ยไปฟังที่เสียงไปดูที่เสียง เสียงที่เราเปล่งเสียงออกมาลมเข้าลมออกเนี่ยเอาจิตเราไปจับตรงนั้นไม่ว่าความคิดหรือว่าเวทนาอะไรมาก็พยายามเตะทิ้งเตะทิ้งเตะทิ้ง ให้หัวจิตหัวใจ ให้สมองเราหัว ดูเฉพาะลมเนี่ย ดูเฉพาะเสียงลมเข้าลมออก พยายาม เตะทุกอย่างออก ภาษาง่ายๆนะคะมันไม่สุภาพใช่ไหมให้สลัด สิ่งที่มันลอยมาให้ได้ มันอยู่ในสมาธิ ค่ะก็ อันดับแรกเนาะ ก็ดึงลม ถ้าเราใจจะขาดเราก็หยุดก่อนได้ หยุดก่อนแล้วก็มาเริ่มสตาร์ทใหม่ เริ่มถ้าจิตได้ก็เดินลมต่อถ้าจิตยังวุ่นก็เณรก็จะบิ้วอารมณ์ก่อนเหมือนกัน มาเริ่มแรก พอเหมือนว่าจิตตัวเองคลายหน่อย ดึงลมเหมือนเดิม ขณะนี้จิตเราต้องคอยฟังเสียงอย่างเดียว เสียงลมเข้าลมออก ถ้าช้าเราก็ฟังมัน ไม่ว่าลมมันลากช้าหรือลากไว เราให้จิตเราให้ดูมันอยู่ตรงนั้น แล้วก็การฟอกเนี่ยต้อง ฟอกให้มันเกิดพลังอะ ฟอกให้เกิดพลังงาน ทำยังไงก็ได้ หาจังหวะตัวเอง ตอนแรกเนี่ยก็คือเฟ้นหาท่าทาง เฟ้นหาจังหวะ จังหวะท่าทางเรา แล้วก็ลมเรา ให้มันสอดคล้องกัน ให้มันสามัคคีกัน ให้มันไปด้วยกันแบบเบิกบานนะ ลมแล้วก็ คือที่เณรอธิบายคือท่าทางอย่างนี้ แล้วก็ลมก็ คือให้มันพลิ้วไปด้วยกันนะ ให้ลมกับที่ ตำราหลวงพ่อดีก็คือกายและจิตผูกมิตรกันด้วยลมหายใจก็คืออันนี้ ก็คือ ท่าทางแล้วก็ลมแล้วก็จิตเราเนี่ย ให้มันเพลินไปด้วยกันคือมีความสุขแล้วก็จับมือด้วยกัน ก็เพียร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  จิตปรุงแต่งนึกคิดอะไรลอยมาก็สลัดออก ให้เหลือไว้แค่กายและจิตผูกมิตรกันด้วยลมหายใจ เราไปด้วยกัน ถ้ามีสมาธิรวมกันเมื่อไหร่ พลังงานมันจะมาตึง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 เราก็เพียร เอาให้เยอะที่สุดให้มากที่สุด ถ้ามีพลังเมื่อไหร่ก็ให้เพิ่มความเร็วความแรงขึ้นเพราะว่าความเร็วความแรง นั้นแหละที่มันจะทำให้เราคลายทุกข์กายทุกข์ใจ ได้ ไม่ว่าเณรป่วยอะไรกายหรือทุกข์ทางใจก็จะปฏิบัติอย่างนี้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ลมนะ ถ้าเรามีเสลด เราก็ฟอก วิธีที่จะเอาเสลดออกให้ได้ เณรจะใช้วิธี หายใจทางคอ เดินลมเหมือนกันจากช้าเราไปหาเร็วเหมือนกันแต่เอาลม เข้าออกที่คอ มันจะทำให้อ้วก แล้วก็จะทำให้เสลดออก เอาลมออกทางคอ แต่ถ้ามีน้ำมูก ก็จะมาเปลี่ยนเป็นใช้ลมทางจมูก น้ำมูกกระเด็นกระจายเต็มเลยเนี่ย แล้วผ้าถุงอะไรเนี่ยจะกระจายออกมาแล้วก็ ถ้ามันเยอะๆเราก็หยุดแล้วก็สั่งน้ำมูกออกแล้วก็เช็ดให้แห้ง เป็นหวัดจะเป็นหวัดมานะวันเดียวคืนเดียว เอาให้ ฟอกไปมันยังมีอยู่ใช่ไหม ก่อนจะหยุดให้กระแทก ออกหมด <laughs> ไม่มีเหลือ เราก็เช็ดเช็ดให้แห้ง ถ้าเดินลงไปสักพักมันยังมีอยู่ก็ใส่มันอีก แบบนี้เช็ดออกให้มันเนี่ยเอาเสลดออกก็เหมือนกันเราก็จะมาใช้ลมทางคอ เอาแบบนี้นะให้มันหายเอาให้มันโล่ง เราจะรู้ด้วยตัวเองว่าน้ำมูกมันหมดหรือยังมันแห้งหรือยัง เอาจนมันแห้ง อย่ายอมหยุด วันเดียวคืนเดียว ปฏิบัติอย่างเงี้ยถ้าเป็นเสลดเยอะกับน้ำมูก นั่นแหละคืนเคลียร์คืนเดียว ไปนอนพักเช้ามาหายแล้วไม่มีน้ำมูกแต่เราต้องเอาออกเยอะให้ได้ เยอะที่สุดแต่เสลดเนี่ยเราต้อง ฟอกให้มันเสลดออก อย่างเดียว มันก็จะช้า ให้อ้วกออก ถ้าเรากระแทก แรงๆมันจะอ้วก กระแทกหายใจทางคอนี่แหละ เอาเร็วๆเร็วๆแรงแรงเรามีเท่าไหร่อะใส่มาเลย แต่ต้องจังหวะเดียวนะคือลมลงทางคอ อย่าไปเปลี่ยนเป็นลมหายใจนะถ้าเราจะเอาเสลดกับอ้วกออก เนี่ยเราจะเร่งเฉพาะลมหายใจในคอเนี่ยเร่งเข้าเอาเร่ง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  ไม่เหลืออ้วก ถ้าเราเร่งแรงนะ เนี่ย จะอ้วก ยืนยัน วิธีปฏิบัติของเณรนะ ก็ ไม่ว่าจะป่วยอะไรนี่แหละเณรก็ใช้วิธี แต่ถ้าทุกทางใจต้องเพิ่มอีก ทุกทางใจมันจะ ความคิดคนเรามันสลัดยาก มันปรุงสารพัดละพี่ทำไมทำไม คิดอยู่นั่นแหละ เราฟอกลม มันไม่ออกหรอก เราก็เร่งขึ้นมาอีกเร็วเร่ง เร่งเร่งเร่งมันยังไม่ออกอีก ต้องใส่ไปอีกสมมุติว่าความคิดเรา100เพิ่มมาเลย200 200หรือ300เพิ่มนี่คือเพิ่มพลังลม ให้มันเร็วให้มันแรงให้มันความคิดมันคิดไม่ทันหรอก ถ้าเราฟอกลมแรงอ่ะ ฟอกลมมันเหนือมันไงมันไวกว่ามัน นี่แหละมันทำให้ ดับความคิดดับความทุกข์ทางใจได้ด้วยลมหายใจ สูตรวิธีเณรก็คืออย่างนี้แหละเอา ลมให้มันเร็วมันแรงจนไม่มีช่องว่างให้มันคิดอ่ะ มันได้ผลที่สุด ทุกทางใจนี่เณรว่าเณร ไวกว่าทางกายด้วยซ้ำแต่เราต้องมีพลังเราต้องตั้งมั่นจริง เอาให้เหนือเขาอะ เหนือความคิดความคิดนี่มันโอ้ยมันสุดยอด มันซนมากบางครั้งจนตัวเองมานั่งดูจิตตัวเอง คิดมันซนมากเหนื่อยอ่ะมันอะไรนักหนา มันกระพริบ มันทุกกระพริบ ทุกวินาที ครึ่งวินาทีมันคิดจริงๆนะ เวลาเราคิด เวลาเราทุกข์มา ก็อยากจะยืนยันนี่แหละวิธีปฏิบัติของเณร ทำให้คลายทุกข์กายทุกข์ใจ ได้จริงๆ อยากจะชวนและก็แนะนำทุกท่านที่ทุกข์กายทุกข์ใจ ลองมาปฏิบัติธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลกับพวกเรา ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลของพระสุวัฒน์ สุวัฒโน หลวงพ่อดี ด้วยกันนะคะ สาธุ